อ่าสวัสดีครับ อันนี้ผมมา อันนี้คือบ้านบ้านนี้หมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านดอนกุ่ม
มาครับอ่าอันนี้คือพี่นัทนะครับ คือพี่นัทอยู่บ้านดอนกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้คือพี่นัทได้ทำนาอยู่ตรงนี้กี่มากี่ไร่ครับ
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
สี่กข้อสี่หนึ่งขวง
กขที่หนึ่งพวงนะครับ อ่าเดี๋ยวขอถามหน่อยครับว่า ตั้งแต่ใช้มามีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าข้าวมันมันก็ดีนะเพราะว่าใบเบยมันตั้งดี
ครับ
มันแข็งแรงอะ
ครับ
โรคพวกเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็น
อ๋อครับ
มันคือยาเชื้อรานี่ ก็ลดไปได้เลย
ครับ
ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มานะ
ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาเลยนะครับ
ครับ
แล้วลักษณะข้าวนี้รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ
แต่ ข้าวนี้มันก็สมบูรณ์ดีตั้งแต่ใช้มันก็สมบูรณ์ดีการเคี่ยวอะไรก็ตั้งแต่ใช้มามันก็เคี่ยวตลอด
อืม แล้วลดปุ๋ยลูกลงไหมครับ
ตอนตอนนี้มันก็ ยังไม่ได้ลดเพราะว่าเราเพิ่งใช้ครั้งแรกแต่
เออ
อาจจะเที่ยวหน้าเนี่ยอาจจะลดปุ๋ยเพราะว่าข้าวมันเคี่ยวตลอดอย่างนี้
ครับ
มันก็ต้องลดปุ๋ย
อ๋อ
ปุ๋ยลง
ครับครับ แล้วข้าวเนี่ยครับ พอตั้งแต่เริ่มใช้เนี่ยปุ๊บรู้สึกว่ามันมีแมลงรบกวนไหม
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยมี
แล้วเห็นได้ข่าวมาว่าดินตรงนี้ไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมครับ
ดินไม่ดีดินเพราะว่ามันอยู่ติดกับบ่อที่เขาขุด เอาดินไปค่ายแล้วน้ำมันเป็นน้ำแบบน้ำเค็ม
อ๋อ
ขึ้นมา
บ่อนี้ใช่ไหมครับบ่อน้ำข้างหน้านี่ครับนะครับที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ
บ่อนี้ นี่ เนี่ยนะเพราะว่ามันมันมันมีปัญหาคือน้ำมันมันเค็มอะ
นี่ครับ อ๋อ ครับครับ ก็คือพี่นัทใช้ BN TURBO เรานี้กี่รอบแล้วนะครับ
อ่าตอนนี้ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือสามรอบแล้ว
สามรอบแล้วใช่ไหมครับ
สามรอบ
อ๋อ ครับ รู้รู้สึกว่าต้นข้าวนี่สมบูรณ์
สมบูรณ์
นะครับ แล้วได้ข่าวมาว่า ทำสลิดด้วย
ใช่
ครับผม แล้วเป็นไงบ้างครับสลิด
ทำสลิดด้วย ก็ดีนะเพราะว่า
นะครับ นี่ครับคือสลิดที่ได้ลงข้างนี้เลยครับ
ยาวใหญ่ดีใบเบยเขี้ยวเขี้ยวดี
ครับ นี่ครับลักษณะสลิด แล้วสลิดนี่คือตั้งแต่ฉีดมาปุ๊บนี่ใบเบยสมเขียวสมบูรณ์ดีหมดทุกอย่าง
เขี้ยวแบบนี้เลย
นะครับ นี่นะครับ
ใบเขี้ยว อันนี้ที่ที่ว่าอาจจะเทียมถ้ามองใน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 กล้องการถ่ายมันอาจจะเป็นใบเรื่องๆนี่คือใบมันเป็นใบอ่อนน่ะ
อ๋อ ใบอ่อนใช่ไหมครับ
ใบยังอ่อน
อ๋อ
เดี๋ยวพอพอแก่แล้วมันก็จะเป็นลักษณะใบแบบนี้
ครับ
เขี้ยวอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือเป็นใบอ่อน เนี่ยใบอ่อนยอดอ่อน
ครับครับ
มันจะขึ้นมาอ่อนแบบนี้ก่อนมันจะ
อ๋อที่เห็นสีเหลืองนี่คือใบยอดอ่อนนะครับ
พอที่ ยอดอ่อนครับ
ครับ
พอพอแล้วพอแก่แล้วมันจะเขี้ยวแบบนี้
อ๋อ ครับ
ดูดูยอดดูยอดตรงใบอ่อนนี่ก็รู้เพราะว่าเนี่ยไอยอดมันมันมันจะใหญ่
ครับ
มันจะใหญ่มันอวบ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วนี่บีบแล้วนี่มันจะรู้สึก
ครับ
กระด้างมือแข็ง
อืมครับครับ
แข็งแข็งมันไม่ไม่บวม
อันอันนี้คือสลิดกี่วันครับตรงแถวนี้ ที่ที่ปลูกอันนี้แถบนี้
อันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวันใช่ไหมครับ
จากเริ่มที่มันแตกขึ้นมา
และอันที่เลื้อยเดี๋ยวลองไปดูอันที่เลื้อยกันนะครับ
ครับครับ
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยถืออันนี้ เราเดี๋ยวไปดูสลิดอันที่เลื้อยกันนะครับ อ่าอันนี้ครับสลิดที่เลื้อย อันนี้สลิดอันนี้กี่วันแล้วครับอันนี้
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
เดือนหนึ่งที่มันเลื้อยขึ้นมา
อ๋อ นี่นะครับอันนี้เลื้อยเลื้อยเลื้อยแล้วนะครับ
เนี่ยใบใบมันจะเขียว
ครับ
ยอดมันจะไปไว
ใบมันจะเขียวแล้วยอดไปไวนะครับ
อ่า
นี่ครับ
นี่นี่มันก็จะแตก แตกไอ้ ดอกแล้วแต่ทีนี้ว่ามันมาเจออากาศหนาว
ครับ
อันนี้ก็มีดอกเหมือนกันนี่ไง ดอก
อ๋อนี่ครับเริ่มออกดอกแล้วนะครับ
ดอก
นี่ครับ
นี่พอพอเจออากาศหนาวปุ๊บมันจะเป็นลักษณะ ช่อมันจะเหี่ยวคือเนี้ยอันนี้คือเชื้อรา
ครับ
แล้วพอฉีดถ้าเราฉีดบ่อยๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยเต็ม
อืม
ไม่ค่อยเต็ม
ครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือทำสลิดมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ
รอบหนาไปจนนู้น
ครับ แล้วมีแมลงรบกวนไหมสลิด
แมลงไม่มีอ่ะ
ตามปกติแล้วที่จริงต้องมีแมลงลงแล้วใช่ไหมครับ
มี เป็นไอ้พวกเพี้ยไฟ
อ๋อ ครับ
พอเราเรามันลงแล้วเนี่ยดอกเนี่ยมันออกมาแล้วมันจะเป็นดอกหยิกๆก็เรียกดอกแตก
อ๋อ
เป็นดอกแตกเลย
ครับ
มันคือเอาไปค่ายมันก็ไม่ได้อะ
ครับ
มันแตกมันมันบานเลยเพราะมันพอมันมันเริ่มออกเป็นดอกเนี่ยมันจะแตกเลย
สลิดนี่กี่วันฉีดครับ
สลิดเนี่ยบางบางทีก็ถ้ามันไม่ไม่เป็นโรคเป็นอะไรก็สิบวัน
สิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
สิบวัน
อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าสลิดนี้จะได้ขนาดไหนแล้วอีกอย่างคือตอนนี้มันเข้ากระทบหนาวด้วย
อ่า กระทบหน้าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สลิดไม่ออกดอกหรอก
เพราะว่า ครับ ก็
ต้อง เลยประมาณมกราไปแล้วล่ะ
เลยมกราไปแล้ว
ตอนนี้ออกออกดอก
อ๋อครับครับเพราะว่านี่วันนี้วันนี้วันที่หนึ่งธันวาพอดี
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าสลิดเราจะเก็บได้สักเท่าไหร่ช่วงนี้สลิดราคากำลังดีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เพราะมันไม่มีดอกอ่ะมันก็ราคาดี
ครับโอเคครับเรายังไงเรามาติดตามอีกทีแล้วกันนะครับกับบ้านพี่นัทนะครับอันนี้คือบ้านดอนกลุ่มนะครับอยู่ในเขตของอำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่นะครับครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่นัทครับสวัสดีครับ
สุพรรณ ครับ